ร่างกายนี้ที่แท้แค่บ้านเช่า เพียงชั่วคราวเข้าพำนักพักอาศัย 30,000 วันพลันต้องยื่นคืนเขาไป วิงวอนใครมิอาจขอต่อสัญญา ถึงหมอดีผีดังอย่าหวังพึ่ง เวลาถึงต้องจำพรากจากเคหา ทิ้งร่างกายไว้ให้กับโลกา สิ่งนำพาติดตัวชั่วกับดี ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธร ท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี กราบนมัสการท่านพระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง และขอกล่าวสวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่าน ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของคุณแม่นวลศรี นิ่มนวล ซึ่งทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลในการสวดพระอภิธรรม อยู่ที่ศาลา 6 จนมาถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้าย แห่งสรีระร่างกายของคุณแม่นวลศรี นิ่มนวล จะได้อำลาจากโลกนี้ไปในการประชุมเพลิง ก่อนที่จะถึงพิธีในการประชุมเพลิงนั้น ก็จะได้มีการประกอบพิธีอันเป็นบุญกุศลครั้งสุดท้ายที่จะอุทิศให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่นวลศรี นิ่มนวล ก็คือการทอดผ้าบังสุกุล ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้จัดเตรียมผ้าไว้เป็นจำนวน 5 ชุด และก็ได้เรียนเชิญท่านที่จะได้ทำการทอดผ้าบังสุกุลไว้เป็นจำนวนหนึ่ง ครับ บัดนี้พร้อมแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีการ จะขอเรียนเชิญท่านที่จะได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับดังนี้ครับ ผ้าในชุดที่ 1 ครับ ขอเรียนเชิญคุณอรวรรณและคุณประภัส ภูลบโร สองท่านได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ท่านพระปลัดสมบัติ สมจิตโต ผู้อำนวยการกองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่สองครับ ขอเรียนเชิญคุณจิราพร และคุณสุภาพร วันนิยม สองท่านได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระประพัฒน์อินทปัญโย ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่สามครับ ขอเรียนเชิญ ร้อยตำรวจเอกกิติศักดิ์ประเสริฐธนาโชติ ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระอภิชาติอภิชาโต ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่ 4 ครับ ขอเรียนเชิญ คุณบุหงา วันแสง ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง กาลเวลาย่อมกลืนกินชีวิตมนุษย์ ทุกคนสิ้นสุดที่นี่ กราบเรียนท่านประธานในพิธีและท่านที่เคารพทุกท่าน ก่อนที่สรีระร่างกายที่ไร้ดวงวิญญาณของ คุณแม่นวลศรีนิ่มนวล จะได้มาลายกลายเป็นธาตุทั้งสี่ คือดินน้ำลมไฟ กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์ เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี จะขอนำเรียนถึงชีวประวัติของคุณแม่นวลศรีนิ่มนวล ให้กับท่านที่เคารพได้รับทราบโดยสังเขปดังนี้ครับ คุณแม่นวลศรีนิ่มนวล เกิดเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2493 บิดาชื่อนายรุ่ง นิ่มนวล มารดาชื่อนางสวนนิ่มนวล มีพี่น้องรวมกันทั้งหมด3คนได้แก่ คนที่ 1 นายบุญเรียน นิ่มนวลถึงแก่กรรม คนที่ 2 คุณแม่นวลศรีนิ่มนวลผู้วายชน และคนที่ 3 นายบำรุงนิ่มนวล คุณแม่นวลศรี จบการศึกษาประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนบ้านหนองปลา อำเภอสวี จังหวัดชุมพร คุณแม่ได้สมรสกับนายสุวิทย์เพชรทอง มีธิดาหนึ่งคนก็คือนางอรวรรณ ภูลบโร คุณแม่นวลศรีประกอบอาชีพค้าขายอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี คุณแม่เป็นคนใจดี เป็นที่รักของญาติและเพื่อนบ้าน คุณแม่ได้เจ็บป่วยแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ จนมาถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิตของท่าน ท่านได้จากครอบครัวไปด้วยสาเหตุติดเชื้อในกระแสเลือด ที่โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 ในช่วงเวลา 20:35 น.รวมอายุของท่านได้ 73 ปี 5 เดือน คุณแม่นวลศรีนิ่มนวล ท่านได้อำลาจากครอบครัวญาติมิตรไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางความรักและความอาลัยของทุกๆคน ก็ขออำนาจบุญกุศล และผลแห่งกรรมดีทั้งหลาย ที่คุณแม่นวลศรีนิ่มนวลท่านได้กระทำไว้ในชาตินี้ จงมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระวปัจจัย หนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของคุณแม่นวลศรีนิ่มนวล ให้ไปสู่สุขอย่างสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเทอญ ร้อยอะไรจากใจลูกผูกความรัก สุดจะหักห้ามจิตเฝ้าคิดถึง ทุกท่วงทีที่แม่ทำจำตราตรึง ยังนึกถึงฝังจิตชิดดวงใจ สักกี่ปีกี่เดือนเลือนลืมยาก รักแม่มากรักแท้สุดขานไข ขอความดีที่แม่ทำนำดวงใจ พาแม่ไป สุดสวรรค์วิมานเธอ ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้งจากครอบครัวญาติมิตรทุกคน ช่วงเวลาต่อจากนี้จะขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่าน ได้ลุกขึ้นยืนอยู่ในอาการสงบ เพื่อไว้อาลัยในการจากไปของคุณแม่นวลศรีนิ่มนวลเป็นเวลาช่วงขณะหนึ่งขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญนั่งครับ ครับแล้วก็มาถึงผ้าในชุดสุดท้ายที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้และได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณกรวิทย์ นิ่มนวลได้เป็นประธานในการขึ้นทอดพระไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายฆราวาส ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้เป็นประธานในการขึ้นพิจารณาพระไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ และขอเรียนให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบ ในการขึ้นวางดอกไม้จันทน์นั้นก็ขอให้ท่านขึ้นทางบันไดด้านข้าง ของฌาปนสถาน วางดอกไม้จันทน์ที่ด้านหน้าหีบศพด้านบน และเดินลงทางบันไดด้านหน้าด้านเดียวนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของคุณแม่นวลศรีนิ่มนวลผู้วายชน ได้ไปพร้อมกันที่บริเวณบันไดด้านหน้า เพื่อแจกของชำร่วย และขอบคุณในน้ำใจของท่านที่เคารพที่มาร่วมงานในวันนี้ โดยพร้อมเพรียงกันครับ ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญชีพให้มลายสูญ แต่ความดีที่ทำไว้ได้ค้ำคูณ ย่อมเทิดทูนแทนซากที่จากไป ครับขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่านขึ้นวางดอกไม้จันทน์ได้เลยครับ ครับทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคน ต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลาย ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของคุณแม่นวลศรีนิ่มนวล หากว่าทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนได้มีการต้อนรับกับบรรดาท่านที่เคารพ ตั้งแต่คืนสวดพระอภิธรรมจนถึงวันนี้เป็นวันสุดท้ายนั้น อาจจะมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปบ้าง ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครับทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องนั้นไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทน นอกจากของชำร่วยเล็กน้อยและคำขอบคุณ แต่หากว่าท่านที่เคารพทุกท่าน มีสิ่งใดที่จะให้ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของคุณแม่นวลศรีนิ่มนวลได้ช่วยเหลือบ้าง ก็ขอให้บอกกันนะครับจะได้เกรงใจ อีกสักครู่หนึ่งเมื่อเสร็จสิ้นจากการวางดอกไม้จันทน์แล้วนะครับ ก็จะได้เข้าสู่พิธีในการเคลื่อนศพของคุณแม่นวลศรีนิ่มนวลเข้าสู่เตาเผาศพ ทางด้านบนก็จะได้มีการประกอบพิธีหน้าเตา อย่างไรแล้วทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนอย่าได้ขาดในพิธีนี้นะครับ ได้ขึ้นไปด้านบนเพื่อไปร่วมกันประกอบพิธีในการส่งร่าง พร้อมทั้งท่านที่เคารพทุกท่าน หากว่าท่านยังไม่ติดภารกิจที่ไหนยังไม่รีบกลับ ก็ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักกันอีกสักครั้ง ให้ถึงเชิงตะกอน ครับวันนี้ ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายเป็นอย่างสูง มาณโอกาสนี้ครั้ง ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ ครับวันนี้ก็ มีการฌาปนกิจด้วยกัน2ศพนะครับศพแรกก็ตอนบ่าย 3 โมงแล้วก็ต่อจากศพนี้ก็ เป็นศพของศาลา2นะครับ ศพของคุณแม่ภักดี อัศวะปรินาภา อายุ 71 ปีนะครับ ก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งตอนนี้กำลังทำพิธีในการวางดอกไม้จันทร์อยู่ นะครับก็อย่างไรแล้วก็มีสิ่งใดที่จะแนะนำนะครับ ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิป ในการเป็นพิธีกรของผมนะครับสัปเหร่อนก ครับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีทุกท่านครับ